สาวเปลวย่างตายเมื่อกี้นี่ก็เห็น
ครับ
เหลือค่าห้องค่ะ จุ่มนี่
พี่น้องจุ่มไงจุ่มไงครับผมเอาสอง
อีกสอง
สามพี่น้องคุณโอ้สามจุ่ม
สามจุ่ม
สามจุ่มครับผม
บ่าวกบ สามดอกอยู่เทิงผมพี่น้อง
ฮะ
สามดอก
โอ้ยใส่โอ้ย
มันแห้งลิบ
ฝนยังลิ้นเปล่าเก็บ
งามค่ะ
งามครับผมคุณจุ่มไงเอามาของไงเอาจุ่มไงก่อนครับโอ้ยครับผม ดอกหนึ่งเด้อพี่น้องคุณ
สามดอกค่ะ
ครับผม
พี่น้อง นี่อีกจุ่มหนึ่งค่ะพี่น้อง
เห็ดผึ้งยังครับเปียว
เห็ดผึ้งซาดจ้า
เห็ดผึ้งซาดพี่น้อง เห็ดผึ้งซาดเด้อพี่น้อง ยาวขึ้นไปพุ่นครับผม
หนึ่งจุ่มค่ะ สวยๆเลย
เอาไข่เด้อพี่น้องอยู่นี่
ถ้ามันเป็นจุ่มนี่สอง
ใส่อีกไข่หนึ่ง โอ้ยสาวเปียวไอ้ของแซ่บตัวละ
โอ้ย
โอ้ยเห็ดขี้กระเดียนเนี่ยเอาสาวเปียว
บ้าก็ไม่ต้องเลย
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดี FC ทุกท่านครับผม แล้วก็ผู้ชมทุกๆคนเด้อพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกันกับก๊อฟสายลุยกันอีกเช่นเคย แล้วก็สาวเปียวครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับผม มื้อนี้ก็พาพี่พาน้องขึ้นดอยครับผม และกับพ้อกันกับบรรยากาศฝนตกรินเด้อพี่น้อง
ค่ะ
ครับ เดี๋ยวนี้ก็ขึ้นมาพ้อแล้วเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับผม
ดีใจแฮง
หมู่ใหญ่เลยครับผม ไป จังไดก็ไปเบิ่ง ไปลุ้นไปชมนำกันครับผม ว่าสิเป็นเห็ดอิหยังเด้อพี่น้อง ถ้าสิหมานบ่หมานก็ไปลุ้นนำกันยาวๆครับพี่น้อง
มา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 เร็ว
บู๊ยพี่น้องเอา
จูกูอยู่ค่ะพี่น้อง
ตั้งจูกูครับผม
เป็นสัญญาณที่ดีค่ะ
บู๊ยดอกยังไงครับพี่น้อง นี่
สีดอกแรกหรือหมู่แรกมาเนาะ นี่ค่ะ
หมู่แรกครับผม
ไป
หมู่แรก นี่พี่น้อง ไข่อีกครับผม เออ นี่ครับผม
ไอ้กบ
โอ้โหอยู่ไหนคุณอีกพี่น้อง
กำลังแตกดินขึ้นค่ะพี่น้อง
เออ เอา
อ่ะ มาเลี้ยงเลยค่ะ
ครับผม หมู่แรกแหกหมานครับพี่น้อง โอ้ ไข่เพิ่นเลย
จุ่มอยู่เทิงอันลุ่มๆหน่อยเนาะ
แม่น
ไข่อยู่เทิงค่ะพี่น้อง
มื้อนี้คนก็หลายเด้อพี่น้องมื้อนี้
<laughs> ฮอยปาดตีนเต็มอยู่ค่ะ
ครับผม พิกัดก็อยู่ที่อำเภอเชียงคำ จังหวัดพะเยาเช่นเคยครับผม
นี่ค่ะพี่น้อง
โอ้ ได้แกงเลยพี่น้อง
ห้าไข่ ไปครับผม หนึ่งจุ่มค่ะ
ดูน้ำกัน โอ้ย เห็ดผึ้งซาดครับผม ผมงามๆพี่น้อง ไปครับ งามๆพี่น้อง
ระโงกเหลืองหรือขาวบ่ น่าจะเหลืองหน่อยนะ
ไข่ใหญ่อยู่เด้ ไข่ใหญ่ปานนี้ก็สิบ่ระโงกขาวบ่
สองไข่ครับ
ครับผม
ลบคุ้มใหม่
โอ้ย หลบสายตาครับผม
สาวเปียวย่างตายเมื่อกี้นี่ก็เห็น
สวยเลยพี่น้อง ครับผม <laughs> ฮะ เอาไข่บัด โอ้ อีกสองไข่ อีกสองไข่พี่น้อง อันนี้น่าจะเป็นระโงกเหลืองเนาะ
ค่ะ
เพราะว่าหัวเพิ่นจะเรียบ
กำลังขึ้นมาเนาะ
แม่นครับผม
กำลังพูดินกันค่ะพี่น้อง
ไป
ระโงกเหลืองค่ะพี่น้อง
ครับผม นี่ครับผม อีกไข่หนึ่งพี่น้อง
ไข่กันเนาะ
ฝนก็ตกรินครับผม พี่น้อง หนึ่งหมู่ครับ
เดี๋ยวป้าให้ค่ะ อยู่ไหนคะเนี่ย
นี่ ฝนก็ตกเลยพี่น้อง
มันเป็นจริง
ได้ ยังเหาะครับผม
นี่ค่ะ
พ้ออีกแล้วครับผม หนึ่งจุ่ม ไข่ครับผม พี่ไข่หนึ่ง อยู่สองเห็นเลยครับ ครับ นี่อีกหนึ่งไข่ครับผม โอ้ย อยู่แล้วครับพี่น้อง นี่ไข่หนึ่งพี่น้อง นี่ครับ ดอกนี้ครับผม เห็ดผึ้งเขาเด้อพี่น้อง
เขาค่ะ ฝนค่ะ
ใหญ่ๆ เนาะ
งามค่ะ
เห็ดผึ้งสาบครับผม
สวยๆ ค่ะ
โอ้ย เห็ดผึ้งสาบครับผม สองดอกไง
สามดอกอยู่เทิงผมพี่น้อง
ฮะ
สามดอก
โอ้ อยู่ไส
ท่าน
โอ้ สามดอกพี่น้อง มาเหมาะอยู่ครับผม สามดอกพี่น้อง โอ้
สวยๆค่ะ พ่อพี่
ปาดพี่น้อง
ขาวแล้วนี่เหลือง
เบิ่งเบิ่งเพิ่นยืนเฝ้าเห็ดเด้อพี่น้อง โอ้
มันแห้งลิบ
ฝนยังรินเฝ้าเก็บ
ข้าวขาวมากเลย
เปียกเด่น โอ้ย นี่ไข่หนึ่ง ไข่น้อย
ไข่น้อย เอาไว้
บ่เอา ไว้ให้เพิ่นไงครับผม ทั้งเหลืองครับพี่น้อง บ่แม่นดินเหรอเด้อ ฝนบาดที่นี่พี่น้อง
ตกเลยนะคะ
เริ่มจะตกแฮงแล้วครับผม จักสิได้หน่อยได้หลายเด้อพี่น้อง เอาไปใส่อีก มัน โอ้ย ระโงกสวม ระโงกสวมพี่น้อง ดูสวยๆครับผม
เปลี่ยนที่หน่อยค่ะ ฝนตก
เนียนครับผม อยากมื่น อยากมื่นมือพร้อม
ค่ะ
เอานี่ เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งเขา เอาน้ำ ไปนำกันเลย ดู สองจุ่มครับผม
งามค่ะ
งามครับผม จุ่มใหญ่ เอา มาของใหญ่ เอาจุ่มใหญ่ก่อนครับ นี่ครับ นี่ครับผม เอานะ นี่ครับผม
จุ่มที่สองค่ะ สวยๆเลย
หัวเพิ่นอยากเหยียบมุ้งๆเนาะ
ถืกฝน สองจุ่มค่ะ
ครับผม ยืนเฝ้าแต่เห็ดเด้อพี่น้อง สาวเปียว โอ้ย ครับผม ดอกหนึ่งเด้อพี่น้อง พุ่น
ยาวสามดอกค่ะ ครับผม พี่น้อง มา สาวเปียวเก็บ พาเก็บขึ้นไปเลยค่ะ นี่ สอง สามดอกสวยๆค่ะ นี่อีกจุ่มหนึ่งค่ะพี่น้อง ระโงกขาวค่ะ
นี่จุ่มหนึ่งเด้อพี่น้อง ระโงกขาวครับผม นี่ครับ มาเอาเห็ดผึ้งสาดพี่น้อง นี่ใกล้ๆกันครับผม นี่สีสวยครับผมพี่น้อง ไป โอ้พี่น้อง อีกสองดอกครับผม เห็ดผึ้งหยังสาวเปียว
เห็ดผึ้งสาดจ้า
เห็ดผึ้งสาดพี่น้อง
สวยๆค่ะ
แม่นครับผม
เห็ดระโงกขาวค่ะ
สวยครับผม จุ่มหนึ่งเด้อพี่น้อง เอาพี่น้อง เก็บอย่างเดียวครับผม จักจุ่มครับผม
เอาไอ้อันนั้นขาขาวอีหยัง
โอ้ เห็นขาขาวพี่น้อง
นี่
พี่น้องจุ่มไง จุ่มไงครับผม เอาสอง
อีกสอง
สามพี่น้องคุณ โอ้ย สามจุ่ม
สามจุ่ม
สามจุ่มครับผม
บ่าวก๊อฟสามจุ่ม
ปื้อพี่น้อง เอา
งามหนึ่ง
ปาด นี่จุ่มยังไงครับผม
อุ้ย สะออนค่ะ มีแต่ดอกใหญ่ๆ งามๆ เลย
ตากฝนกะยอมครับผม ว่างามปะนี่
งามค่ะ
เบิ่งนี่พี่น้อง
ขาวๆ หัวเหลี่ยม
งามครับผม หัวเหลี่ยมมุงๆ ครับ งามๆ พี่น้อง
สามจุ่มค่ะพี่น้อง
เอ้ย แกงได้เลยพี่น้อง สำหรับ
งามค่ะ
อีกจุ่มหนึ่งครับผม เห็ดระโงกเหลืองครับผม งามๆ พี่น้อง สวยๆ ครับ โอ้ ขออีกสองจุ่มครับผม ครับ อีกจุ่มหนึ่งครับ โอ้ จุ่มอีกจุ่มหนึ่ง สวยๆ ครับผม ไป อีกจุ่มหนึ่งครับผม เห็ดระโงกขาวพี่น้อง ขายาวๆ ครับผม <laughs> นี่สวยๆ ครับพี่น้อง งามๆ ครับผม พออีกครับผม เห็ดเผิ้งซาดเด้อพี่น้อง งามขึ้นไปพุ่นครับผม นี่ครับผม นี่ดอกนึง สามดอกพี่น้อง พี่น้อง สาวเปียวเพิ่นอยู่เทิงดอย อยู่สันดอยเด้อพี่น้องเด้อ สาวกบลงมาตะลุ่มครับผม โอ้ งามๆ พี่น้อง นี่ครับผม สวยๆ
เห็ดเผิ้งซาด
โอ้โห พี่น้อง
เรียงกันลงไป
เบิ่งครับผม
สุดดอยพุ่นพี่น้อง
โอ้โห ลงไปฮอดพุ่นพี่น้อง โอ้ย เกิน
วันนี้ค่ะ
นี่ครับผม สวยๆ พี่น้อง
โอ้ พี่น้อง
ถอยลงมาพี่น้อง ครับ
สองดอกเนาะ อีกดอกนึงค่ะ
นี่ครับ
สาม
อยู่ไสอีก
พูน
โอ้โห ตะลุ่มผมพี่น้อง เอ้า นี่ครับผม มา ลองตกมือเด้อ ซับสิ ครับผม สี่ดอกแกงอิ่มพี่น้อง
สี่ดอกค่ะ
ป่ะ
หนึ่งจุ่มค่ะ สวยๆ เลย ดอกเดียว มาเอาไข่ค่ะ บ่าวก๊อฟ
ไปเอาไข่พี่น้องกัน นี่ครับผม โอ้ย ของก้อนหินพี่น้อง โอ้ย เอาไข่เด้อพี่น้องอยู่นี่
ถ้ามันเป็นจุ่มนี่งามเด้อค่ะ <laughs> สิเรียงกันเลยเนาะบ่าวก๊อฟ ไป มีอีกสองดอก
อีกไข่หนึ่งพี่น้อง
สอง
ใส่อีกไข่หนึ่ง โอ้ย สาวเปลว ปิดไปเว้ย
ทดลองสายตาบ่าวก๊อฟ
โอ้ย บ่เห็น ไปครับผม อีกจุ่มหนึ่งครับผม
อยู่ข้างทางค่ะ
ทางยางเด้อ
คนบ่เห็นค่ะ เพิ่นเสี่ยงเนาะอันเนาะ ไป
เอาพี่น้อง จักขวกอีหยังเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งนำกันครับผม เป็นขวกอีหยังบุญ
มาเบิ่งใกล้ๆ
ว้าย ของแซ่บตัวละ
โอ้ย
โอ้ย เห็ดขี้กระเดียนยังเอาอยู่สาวเปลว โอ้
บ่าวก๊อฟ บ่ต้องเลย
พี่ บอกเห็ดระโงก บอกเอาเห็ดระโงก โอ้ย
เงือดหลายพี่น้อง โอ้ย เฮาละอุตส่าห์ดีใจ
หัวเราะ หัวไปพี่น้อง ไปครับผม อีกจุ่มหนึ่งครับผม เห็ดเผิ้งสาดเด้อ พอดีแกงแล้วครับซ้ำนี่
ค่ะ
ไป เหยียบซ้ำ
บ่าวก๊อฟเนี่ย
กำลังขึ้นหมู
กลางภูขึ้นแล้วพี่น้อง
ย่างไกลเด้อครับ รอบหนึ่ง เหยียบข้างหลัง
โอ้ย เกือบ เกือบแล้วค่ะพี่น้อง
ไข่ใหญ่ๆ เอาอีกเลย
เห็นจุ่มเดียว
แม่นครับผม
เคลียร์เบิ่งค่ะพี่น้อง นี่ละโงกเหลืองเยอะ
ไข่มัน นี่ครับผม ไข่เด้อพี่น้องนะ
พี่
พี่ ทั้งขางพอดีครับผม
พี่
เอา น้ำ
ไข่ละโงกเหลืองหน่อยหน่อยจังหน่อย
แกงพอดีเลยพี่น้องซุ
แซ่บๆ หอมอุ้ยหุยนะคะ
โอ้ย โปเปียโปเปียอยู่ ไป
นี่ค่ะ
เอาพี่อีกพี่น้อง บาดนี้ต่อด้วยละโงกขาวครับผม ต่อเลยพี่น้อง
เอาหนึ่งจุ่มหนึ่งไข่
ไปครับผม มาครับผม มาเบิ่งผลงานกันเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับผลงานสำหรับวันนี้ครับผม
คนก็เยอะค่ะ
แม่นครับผม พอได้แย่งเขาเจ้าพี่น้องโอ้ย
ค่ะ
ก็จะมีเห็ดผึ้งครับผม เห็ดผึ้งชาติเนาะ
ค่ะ
เห็ดผึ้งหวานก็มีครับ ก็เห็ดระโงกเนาะ
ค่ะ
ระโงกขาวพี่น้อง ระโงกใหญ่ครับผม งามๆ ทั้งนั้นเลยพี่น้อง
มีแต่แนวแกงแซ่บๆ ค่ะพี่น้อง
แม่นครับผม
ของแซ่บอยู่ในนี่หมดค่ะ
แซ่บครับผม ไปครับผม จังใดก็สิได้ลงดอยแล้วเนาะพี่น้อง จังใดก็ไปพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ครับผม
ค่ะ
ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกการติดตามครับผม จังใดคลิปนี้บ่าวก๊อฟแล้วก็สาวเปลวก็สิลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะพี่น้อง
ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ